อ่าวันนี้ดูคอกแม่ปุยกันบ้างนะคะเนาะวันนี้น้องๆก็ได้ทั้งหมดเอ่อสิบเจ็ดวันนะคะ ก็ทยอยลืมตากันแล้วนะคะ ก็ลืมตากันแล้วสองตัวในอีกสองตัวก็ปริๆมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะสำหรับคอกแม่ปุยเอาโตๆกันเลยนะคะอ่านี่นะคะ น้องตัวนี้ยังไม่ลืมตานะคะ ปริมานิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นน้องตัวผู้นะคะเนาะคอกแม่ปุยเนาะตัวโตเลยนะคะอ่าตัวที่สองนะคะ มีคุณแม่แล้วหนึ่งตัวตัวผู้นะคะเนี่ยนี่ตัวผู้นะคะ น้องลืมตาแล้วตาแป๋วเลยนะคะ น้องตัวนี้เนาะตัวกลมๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะลืมตาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะนะเป็นน้องตัวเมียนะคะ สาวน้อยนะนี่ลืมตาแล้วนะคะตาแป๋วเลยนะคะอ่าตัวที่สี่นะคะ เป็นน้องตัวผู้นะคะ นี่น้องตัวผู้ยังไม่ลืมตานะหิวนมมากละนี่นะคะ ปิๆมานิดหนึ่งน่าจะอีกวันสองวันนะคะ น่าจะลืมหมดนะคะสองตาเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวอัปเดตให้ให้ดูนะคะ เด็กๆก็แข็งแรงกันดีทั้งสี่ตัวนะคะสำหรับคอกแม่ปุยเนาะโอเค